งานวันนี้เป็นงานเปิดตัว งานวิ่ง สิบไมล์นะครับ parkrun ระยะทาง สิบหก กิโลเมตร ที่จะวิ่งอันที่ เดือนกันยายน ที่สวนรถไฟสวนสิริกิติ์แล้วก็สวนจตุจักรครับก็เรียนเชิญทุกคนมาวิ่งกันเพราะว่ามันจะวิ่งในสวนสาธารณะมันก็จะวิ่งแบบชิลๆสบายๆอะไรเงี้ยครับคนที่ เป็นมือใหม่ก็สามารถมาวิ่งได้
มือใหม่มันต้องเตรียมพร้อมร่างกายยังไงอะคะพี่โน๊ตเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าไม่ถนัดหรืออะไรแบบ
ก็ อาจจะเริ่มซ้อมก่อนครับอาจจะอาทิตย์ละสักสามวันอะไรอย่างเงี้ยก็เดินสลับวิ่งเอ่อเดินยี่สิบนาทีวิ่งยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองวิ่งพอผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ลองวิ่งจากยี่สิบนาทีเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นสี่สิบนาทีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีระยะห้าไมล์ห้าไมล์ก็แปดกิโลเมตร
อืม
ก็ คิดว่าคนวิ่งสัก สี่สิบห้าสิบ นาทีก็วิ่งได้ละครับ
งานนี้ตอบโจทย์พี่โน้ตเลยไหมคะเพราะว่าเราก็เป็นสายวิ่งอยู่แล้ว
เราเป็นสายวิ่ง
ใช่ใช่ผมเนี่ยมาวิ่งกับซูเปอร์สปอร์ตเนี่ยสองงานแล้วก็คืองานซูเปอร์สปอร์ต สิบไมล์ที่จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ข้างหน้าเนี่ยครับแล้วก็ งานลากูน่าภูเก็ตมาราธอนที่จัดที่ภูเก็ตอันนั้นวิ่งสี่สิบสองกิโลก็เป็น full marathon ก็สนุกดีเป็น เป็นอะไรที่ที่ที่ต้องแบบต้องเตรียมตัวพอสมควรอะไรเงี้ยครับ
อย่างหลายคนคิดว่าเออมันวิ่งแล้วมันแบบการวิ่งมันคือจำเจมันท้อง่ายเรามีวิธีแบบว่าเอ้ยให้ push up ให้มันแบบว่าสลัดความคิดอย่างนี้ยังไงบ้าง
เออ มันมันก็ยากเหมือนกันนะคือผมว่าการวิ่งอ่ะมันเป็นอะไรที่มนุษย์เราสามารถทำได้ทุกคนแล้ว ไอ้ของแบบนี้คือถามว่ามันง่ายไหมมันไม่ง่ายแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอ่ะมันก็ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างนะมันก็ต้องทุ่มเทซ้อมอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆอ่ะวิ่งถ้าเทียบกับบางเรื่องของชีวิตอ่ะมันง่ายกว่าเรื่องอื่นเยอะเนอะแบบทุกคนจะต้องทำงานใช่ป่ะทุกคนจะต้องแบบ
เออ
มีปัญหานู่นนี่นั่นที่เราต้องใช้กำลังใจอ่ะแต่ว่าวิ่งมันมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือมันสามารถสร้างไอ้นี่ได้คือแบบ ร่างกายเราพอวิ่งเสร็จอะเราออกกำลังกายเสร็จทุกครั้งมันจะหลั่งฮอร์โมนความสุขออกมาอะไรเงี้ยเออมันก็จะทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีมีร่างกายที่แข็งแรงอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราร่างกายแข็งแรงแล้วเราก็จะ เราก็จะรู้สึกดีไปด้วยเนาะ
แสดงว่าเราใช้การวิ่งในการสยบปัญหาทุกอย่าง
มันก็ไม่ถึงกับวิ่งสยบปัญหานะแต่ว่าก็เป็นการออกกำลังกายด้วยเป็นการรีแลกซ์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไอ้พี่เราจะลงเท่าไหร่คะกี่
สิบ สิบไมล์
โอ้
สิบไมล์ก็สิบหกโล
หกโล
ใช่
เราเรียกว่าหลงไหลในการวิ่งได้อย่างพี่โน้ตสำหรับเรา
ก็น่าจะได้นะครับเพราะว่าก็วิ่งมาหลายปีแล้วเหมือนกันก็มีช่วงเอ่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บเข่าจากเล่นละครก็วิ่งน้อยลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ปีนี้ก็กลับมาวิ่งเยอะพอถ่ายละครเสร็จแล้วก็โอเค
เคยแบบว่าตั้งความตั้งเป้าหมายแบบว่าของการวิ่งเราอาจจะมีไปมาราธอนที่ไหนอะไรที่เราอยากลองไปสักครั้งไหมอย่างบางคนเขาก็จะแบบ
ไม่มี ไปต่างประเทศอะไรเงี้ย
ไปแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นพี่แค่อยากจะวิ่งให้เวลาที่เราแบบตั้งใจไว้อะไรเงี้ยอย่างมาราธอนให้ได้สักสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับแต่ก็ยังทำไม่ได้นะ
ทุกวันนี้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสี่ชั่วโมงยี่สิบ สี่ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เราไม่ได้มีตั้งโกในใจใช่ไหมพี่ว่าแบบ
ก็ตั้งตั้งไว้ก็ว่าต่ำให้ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ยากพออายุมากขึ้นแล้วยิ่งยาก
ขนาดว่าฟิตทุกวันยังยังรู้สึกว่ายาก
นั่นดิมันยากนะเพราะจริงๆอ่ะวิ่งสี่สิบสองกิโลเมตรเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเออมันก็เหนื่อยเหมือนกันครับ
อืมแล้วตอนนี้อุปสรรคในการวิ่งของเราคืออะไร
ไม่มี
ไม่มี
เออไม่มี
ก็ไม่มีนะก็วิ่งเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ ก็ไม่มีนะเออ
อายุก็ไม่มีปัญหา
อายุก็อาจจะนิดหน่อยแต่มันเป็นธรรมชาติของโลกวะ
อ่า
ข้อเข่ายังดี
ข้อเข่ายังดีไม่มีปวดเมื่อยเวลาวิ่งเสร็จ
เขา อย่าใช้คำว่าดีเขาว่าพอพอได้ดีกว่าเข่าเข่าขวาก็ยังแบบตึงๆเจ็บๆอยู่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออพอได้ อ่าอ่า
นอกจากนี้ก็ยังมีเข้ายงเข้ายิม
ยิมด้วยก็ปีฟิตเนสกับวิ่งสองอย่างสลับกันเพราะว่าวิ่งบางทีวิ่งอย่างเดียวมันก็เบื่อนะเราก็แบบหาอะไรอย่างอื่นทำด้วย
แต่คนก็ชมว่าพี่โน้ตแบบอายุเท่านี้ยังแข็งแรงยังแบบว่าฟิตอยู่เลย
ใช้คำว่าพอได้ดีกว่าไม่ไม่ได้ฟิตขนาดนั้น
อืมทำไมถึงเราคิดว่าพอได้ล่ะคะเพราะว่าสุขภาพเอ๊ะ
ก็ เพราะว่าพี่ว่าคนที่อายุเท่าพี่หลายคนเขาก็แข็งแรงนะเออก็แข็งแรงกันหมดแหละครับถ้าถ้าคนที่ดูแลสุขภาพอะเนาะ
อ่า
เออหลายหลายคนก็จะเห็นแบบพี่โน้ตไม่ค่อยแบบโผล่หน้าออกมาให้แบบเราเจอเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะเดี๋ยวมีละครจะ on air แล้วก็น่าจะ
แต่ก็คือหายไปสักพักใหญ่ไง
คือพี่เป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นโซเชียล
อ่า
อืม
คือเล่นแบบ เล่นนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเออถ้าแบบไปเที่ยวไหนไปอะไรค่อยลงอะไรแต่ว่าไม่ค่อยได้แบบโพสต์ story ตลอดเวลาอะไรเงี้ยถ้าแบบ มีไปทำอะไรแปลกๆทำอะไรสนุกๆก็ค่อยค่อยเอาลง
แต่แฟนๆเขาก็คิดถึงไงแบบอยากให้เราอัปเดตบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้นี่ก็เพิ่งอัพเพิ่งอัปเดตไปเมื่อวานเองก็ไปไปออกมาจากป่าไปเที่ยวทุ่งใหญ่นเรศวรมาอะไรเงี้ยก็เอาสภาพรถ
ออกมาจากป่า
ที่ไปลุยคงลุยโคลนอะไรมาให้ดูกัน
แต่เดี๋ยวก็จะมีละครให้แฟนๆได้ถึง
ใช่ครับมีละครเรื่องอ่าลูกผู้ชายไม้ตะพดครับช่องเจ็ด เอชดี
เป็นรีเมค
เป็นรีเมคใช่ เออมันรีเมคใช่แต่ว่าเรื่องมันเหมือนเดิมครับ
อ่า กลับมารับในรอบกี่ปีหรือว่าเป็นระยะไปนานไหมคะ
เออจริงๆอ่ะเรื่องนี้มันถ่ายเสร็จตั้งแต่เมื่อเดือนเดือนสิบสองละเดือน
ค่ะ
อ่า
ธันวาหลังปีใหม่ก็ก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ไม่ได้เรียกว่านั่นนะอาจจะเรียกว่ารอรอคิว on อะไรอย่างงี้มั้งเออแล้วก็ทำพวก
อ่า
ซี จี พวกอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าเห็นว่าเราโชว์หุ่นโชว์อะไรอะไรนะ
ส่วนส่วน
นิดนึงนิดนึง
เนี่ยเดี๋ยวเขาเริ่มขายแล้วพี่จะขายแล้วว่า
ไม่ได้หมดไม่ได้หมดเฉพาะตอนเป็นลูกผู้ชายขาย พี อาร์ พี อาร์
อยากขายแล้วว่าถอดเสื้อหมดเลย
ใช่ช่วงนั้นตอนนั้นช่วงนั้นผอมกว่านี้อีกเพราะว่าเราถ่ายเรื่องนี้ก็ต้องแบบคุมอาหาร fasting กินอกไก่อะไรเงี้ยต้องขอบคุณทีมกันตนาด้วยแบบทำอกไก่ให้กิน
เอ่ยเลยเอ่ยเลย
จนจนเบื่อเลยอ่ะกินแบบเออกินแต่อกไก่อ่ะ
เออ แต่พอคนเห็นภาพที่ออกมาแล้วคนก็ค่อนข้างว้าวอย่างเงี้ยเราเขินไหมเราโดนโดนจับตาเลย
ก็โอ้โหแก่ขนาดนี้แล้วไม่เขินแล้วแก่อะไร
ไม่ด้วยความไม่พอเราอายุเยอะไงมันมันจะยิ่งเขินหรือเปล่า
ไม่เขินไม่เขินครับโอ้โหอยู่มานานขนาดนี้เขินอะไรอีกวะ
อ่า
คุ้มแล้วเนาะพี่โน้ตที่มันออกกำลังกายมา
คุมแล้วที่ออกที่ฟิตที่อดทน
ใช่ใช่ก็ก็โอเคมันก็เป็นส่วนหนึ่งของอาชีพเราอะไรเงี้ยเออแต่ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมากินอีกแล้ว
ถามอีกหนึ่งเรื่องพี่โน้ตค่ะที่โครงการที่เราไปเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็จะว่าเอ้ยเป็นโครงการยังไงพี่โน้ตทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อ๋อคือจริงๆอ่ะพี่เป็นกรรมการมูลที่สืบนาคะเสถียรอยู่แล้วก็ มันก็จะมีรอบการปฏิบัติงานที่เราต้องเข้าไปดูโปรเจกต์ต่างๆที่มูลที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่วยผู้พิทักษ์ป่านะเพราะว่าผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยเขาเป็น เจ้าหน้าที่ที่เอาจริงก็น่าสงสารแหละพวกสวัสดิกงสวัสดิการ ไอ้พวกสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็ยังขาดแคลนอยู่มันดีขึ้นนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีพออะไรเงี้ยเราก็เข้าไปช่วยเขาอย่างรอบที่ไปมาล่าสุดก็เอาเสบียงไปให้เขา
อืม
แล้วก็ไปถ่ายทำสารคดีสั้นด้วยเกี่ยวกับชีวิตของพิทักษ์ป่าว่า
อืม
ในป่าเขาทำงานอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ มีชีวิตยังไง น่าสนใจเพราะว่าอย่างที่ไปอ่ะเขาเรียกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ตะวันออกมันจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ที่จังหวัดตากนะแล้วแบบ พี่น้องที่เป็นพิทักษ์ป่าเขาก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เป็นกลุ่มปกากยออะไรอย่างเงี้ยเออเวลาที่เขาลาดตระวงลาดตระเวนมันก็จะแบบเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันเวลาเขาคุยวิทยุกันมันก็จะเป็นอีกภาษาหนึ่งอะไรเงี้ยเออพี่ว่ามันก็ เป็นอะไรที่ที่น่าสนใจแล้วก็อย่างทางมูลที่สืบก็ไปทำ เขาเรียกอะไรเป็น เออเขาเรียกจุดสกัดก็เป็นที่ที่ให้ พิทักษ์ป่าเขาได้มาพักเวลาที่เขาลาดตระเวนนานๆอะไรเงี้ยครับเขาก็ทางมูลที่เขาหาทุนไปให้แล้วก็ไปสร้างกันจนเสร็จแล้วแล้วก็กลับเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ทั้งทุ่มทั้งเททั้งแรงทั้งใจคือแบบ
คนอื่นเหนื่อยผมไม่ค่อยเหนื่อยหรอกพี่ก็แบบช่วยเขานิดๆหน่อยๆแล้วที่จะช่วยได้อะไรเงี้ยครับก็การที่มาคุยอย่างเงี้ยก็เป็นการการช่วยอย่างหนึ่งเออประชาสัมพันธ์ใช่ใช่
ประชาสัมพันธ์ พี่โน้ตทำไมถึงสนใจที่จะเข้าไปช่วยเขาเราเห็นจุดไหนที่รู้สึกว่าเราต้องเข้าไปช่วยผู้พิทักษ์ป่าแล้วล่ะ
เราเราเที่ยวป่านะเป็นคนชอบเที่ยวป่าพอเที่ยวเสร็จเราก็จะเจอกับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เขาทำงานเงี้ยเราก็เห็นว่าเออเขามีความอัตคัดมีความลำบากมีอะไรที่มันยังขาดแคลนบ้างอะไรเงี้ยครับถ้าเราพอช่วยได้เราก็อยากจะช่วย
อืมอย่างตัวพี่โน้ตเองอยากจะเป็นกระบอกเสียงในเรื่องนี้ให้หลายๆคนมองเห็น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่แต่
อยากอ่ะให้พี่โน้ตฝากให้ถึงหลายๆคนมองถึงความสำคัญของผู้พิทักษ์ป่าใดๆ
เออจริงๆอ่ะพี่ว่าทุกวันเนี้ย สังคมก็ให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องธรรมชาติเรื่องป่าไม้เนาะเรื่องภาวะโลกร้อนภาวะโลกเดือดของเราเนี่ยแต่ผมอ่ะส่วนตัวเลยเชื่อว่าการที่รักษาป่าไม้ได้อ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ โครงการจากรัฐบาลหรืออะไรมันเกี่ยวกับ มันเกี่ยวกับสวัสดิการของคนที่ทำหน้าที่เดินตรวจป่าเออก็คือเหล่าผู้พิทักษ์ป่าที่เขาทำงานกันอย่างแบบ หนักหนักหนาสาหัสเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีเวลาพักแค่ห้าวันเองนะเออเขาต้องออกลาดตระเวนเนี่ยประมาณ เอ่อยี่สิบกว่าวันแล้วก็มีวันพักประมาณ ห้าหก วันเท่านั้นเองแล้วสิ่งต่างๆสบงเสบียงอย่างเงี้ยบางทีเขาขาดแคลนครับก็สามารถช่วยได้ตามช่องทางต่างๆแหละอย่างมูลที่สืบนาคเสถียรเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งมูลที่ที่ทำเรื่องนี้มานานแล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นจากสังคมมาอย่างยาวนานนะปีนี้ก็ครบสามสิบห้าปีแล้วก็ก็นั่นแหละครับก็สามารถทำผ่านมูลที่ก็ได้หรือว่าถ้าใครอยากสะดวกทำในช่องทางอื่นก็ทำได้เพราะว่า จริงๆแล้วมันก็นั่นแหละ ประเทศเราต้องการป่าต้องการต้นไม้แหละถ้าเราดูแลคนที่เขา ช่วยเราดูแลพวกทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ขอบคุณมากเรายังมีหวัง